คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะวันนี้เรากลับมากันอีกแล้วนะกับเกมนี้นะ Raider Jane นะทุกคน มาตามล่าหาสมบัติกันเลย ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะปังหรือเปล่านะ ไปเล่นกันเลยนะจ๊ะทุกคน มาออกล่าไปด้วยกัน อ่ะ อุ้ยทำไมมันบักๆนะทุกคน มากับทุน 1,000 บาทนะคะ โอ้โห บักสุด กระตุกจัด วันนี้จะแจกหรือเปล่าบักขนาดนี้นะ ฟึบฟึบ ป้าบเข้าไป 18 บาทนะ เบ็ด40 บาทกับทุน 1,000 ไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะทุกคน มาดูกัน ซึ่งเกมนี้บอกได้เลยว่าแบบ โอ้โห สุดจะแตกยากนะ แต่ถ้าแจกก็คือแจก หนักเหมือนกันนะทุกคน โอ๊ยมันกระตุกจังทุกคน นี่มันอะไรกันครับเนี่ย สงสัยจะบั๊กนะ อยากจะแจกเยอะแล้วใช่ไหม มาจัดมาค่ะ ทุกคนลืมบอกค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะ มาจากค่ายเกม PG Slot นะคะ หรือว่า PG Soft ที่เรารู้จักกันดี มีหลากหลายเกมให้เลือกนะคะ ถือว่าเป็นค่ายเกมชั้นนำอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ จะบอก โอ๊ยทำไมมันกระตุกจังเว้ย เน็ตกระจายอยู่นะ ฮัลโหล อุ้ยจะหมดแล้วทุกคนอู้อู้อู้วายโอ้โหดอกนี้คูณ4ไปเลย เฮ้ย เมื่อกี้จะหมดแล้วอุ้ยมาอีกแล้ว ไหลรัว ยังไงก่อน ปึ๊บเข้าไป โอ้โห อย่างรวดเร็ว โอ้โห big win ไปเลยจ้าดอกนี้ สงสัยจะ bug จริงนะ bug แบบนี้ก็เอาอยู่เด้อ ยังไงไหลต่อไป อย่าหยุดยั้ง โอ้โห 1,368 บาทดอกนี้ โอ้ มันเลิศอยู่นะ เฮ้ย มาใบโต อย่ารอช้านะทุกคน โอ้ยทำไมมันค้างจัดนะ มันอยากแจกหรือเปล่านะ ยังไงวายดอกนี้ โอ้ ไม่เข้านะทุกคนไม่เป็นไร ไปต่อ เริ่มละ เริ่มออกอาการดูดแล้ว <laughs> ยังไงก่อน ทุกคนเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำนะคะ ใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนะ แต่ว่าไม่แนะนำเด็กอายุ อายุ ต้องอายุ 18 ปีขึ้นไปนะทุกคน ก็จะลุ้นด้วยก็จะพูดไปด้วย เลิศ ต้อง 18 ปีขึ้นไป ใช้วิจารณญาณในการรับชม ยังไงก่อน อุ้ย scatter ลุ้น scatter ทุกคน โอ้ พูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียว scatter ลงเถอะ ต้องลงแล้วไหม ดอกเนี้ย 3แล้วอะ ไม่ลง โอ้โห อุตส่าห์ลุ้น โอ้ยอะไรเนี่ย ดูดคืนแล้วอะทุกคน ยังไงก่อน ขอปังๆสักดอกลูก มาเพิ่มเบ็ดเป็น50 บาทนะหมุนไป30 ครั้งนะ ด้วยความบั๊กนี้จะทำให้เรา ไปในทิศทางไหน <laughs> ก่อน เอ้ยกล่องสมบัติ กล่องสมบัติ โอ้ย โอ้ยค้างซ้ำ คนอุ้ยเคด้วยสวยเด้ ฟาบเข้าไป สวย คูณมาแล้วไว อุ้ยมันเข้าแค่เนี้ย ชีวิต มันมีบั๊กดูดกับบั๊กแจกนะทุกคนต้องดูให้ดีนะ บั๊กขนาดนี้จะดูดหรือจะแจกนะ โอ้ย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 ใจจะขาด ยังไงก่อน กล่องสมบัติ25 บาท คูณไป ยังไง ปื้บไปแมวยศวัสดลงมาลูกไม่ลงนะ ปื้บไปขอแมวยศวัสดลงตัวหนึ่ง ไม่ลงขอแมวยศวัสดลงข้างหน้าตัวหนึ่ง ไม่ลงเฮ้ยขอเอ้ยมาแล้วทุกคนชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชุดเดียวตามแม่เหมียวของแม่โอ้โหเลิศ มันปังตรงนี้แล้วทุกคน big win ไปเลยจ้าโดนน้องเหมียวไปดอกเดียวนะ ถึงกับสะเทือน รับไปดอกนี้ 1,675 บาทโอ้โหหยุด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  <laughs> โอเค ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะจ๊ะมา 1,000 บวกไป 1,638 บาทอุ้ยเท่านี้ก็พอใจแล้วนะสำหรับเกมนี้นะทุกคนบ๊ายบายจ้าจบ